สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม KangoTV เองนะครับ ก็อยู่ในเกม GenshinImpact นะครับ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 โอเค วันนี้นะเราจะไปตาม dungeon กันนะฮะนี่เก็บเห็ดไปเลย เราจะไป dungeon กันนะฮะ dungeon ของ Amber ใช่ไหมวะ มันชื่อ Amber อะไรมั้ง ไม่แน่ใจ มาถึงแล้วนี่ไง เราต้องมา dungeon โอเค เข้า dungeon กันเลยดีกว่านะครับ โอเค F โอ้ โอ้ประตู ท้าทายนี่ไงท้าทายคนเดียว เริ่มการท้าทายโอเค ว้าว นี่เหรอ กด F เปิดประตูโอ้ โหนี่เหรอ dungeon เหรอ นี่ด่าน Amber ต้องเอา อ๋อเราต้องไปด้านบนเอาเลยยิงไฟเอาอ๋อต้องชาร์จคลิกซ้ายค้างชาร์จยิงไฟได้ จงมอดไหม จง มอดไหม มอดไหมอีกสักที่นี่แน่ นี่แน่ยิงยิง ยิงยิงเอาวืดวืดนี่นี่นี่แครอทลวกเอาแครอทมาฝากอันนี้อะไร อ๋อพอไหม้แล้วอ๋อไม่มีของ drop เลย เฮ้ยมีกล่องสมบัติฮึบฮึบเก็บให้หมด นี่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  ไม่เห็นมีอะไรเลย โอเคตาม quest dungeon เผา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  เผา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  ว้าว อ๋อกดดวงตา ว่าเราสามารถยิงเลยได้ใช่ไหมได้ เราอะไม่กดหรอกเราอะจะยิง ตรงนี้มันไปเลยยิงโล่แล้วจากนั้นก็ ฮึบฮึบมา อืออือ ยี่ ย่า <laughs> อือโดนโดนโดนโอ้มีแค่นี้เหรอครับมีแค่นี้เหรอครับ โอ้มาอีกสองตัวได้ มาดิครับก็มาดิครับอือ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 มีโล่เหรอมีโล่เหรอมีโล่มีโล่เหรอมีโล่เหรอมีโล่เหรอฮะ ฮึบ ฮึอือโอ้กล่องแอปเปิล นี่นะโอ้โอ้ผักเยอะผักเยอะ โอ้อ๋ออันนี้เป็นระเบิดอ๋อมันน่าจะอลังการแน่ๆไหนขอลองหน่อย ไม้ แบมแบมไปเลย โอ้มีกล่องสมบัติด้วยนี่โอ้เนื้อกับอะไรก็ไม่รู้ แรง5แล้วแรง5จะแรง6แล้ว เผามันไปเลยเก็บของ ฮึบฮึบอ้าว โอ้หมดแล้วเหรอ อันนี้เผาได้ไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ มันต้องได้มั้งหรือไม่ได้วะอ๋อไม่ได้จริงๆด้วย ไปตาม quest อ้าว โอ้มีถังระเบิด แบม ระเบิดไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเหรอเอาเหรอ อย่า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  ก็มาดิครับ โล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  โอ้โห ก็มาดิครับก็มาดิครับ ของเยอะจัดเลย ขอฟาร์มหน่อยเฮ้อขอฟาร์มหน่อยเฮ้อ โอ้โหผัก โอ้โห ขอเก็บของก่อนแล้วกันขอเก็บของก่อนแล้วกัน เก็บของอ่ะเก็บของอ่ะไม่มีอะไรเลยไม่มีหาอะไรเลย ยิงทิ้งไปเลย เล็งยิงไปเลยไม่เห็นมีอะไรเลย ยิงทำไมเนี่ยกองฟางเหรอต้องยิงได้นี่ไฟนะเว้ยไฟนะเว้ย ไฟนะเว้ยไฟนะเว้ยเอาผักเก็บผักก่อน กล่องสมบัติมีอะไรมีเนื้อมีอะไรก็ไม่รู้ artifact มั้ง โอ้แท่นยิงอ้าว อ๋อเราต้องขึ้นไปด้านบน
上に何かあるみたい。
คลิกซ้ายค้างยิงมันไปเลย spacebar
あれは
โอเคอ้าว เอาไปไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
強い炎元素で攻撃
อ๋อนี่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  ฮึบ ไปแล้ว ฮึบ ลงมาอย่างเท่ อย่างกับซูเปอร์แมน
気配がする。
นี่แน่อ๋อ quest ผ่านแล้ว พูดอะไรไม่ฟังไม่ฟังคงจะเหนื่อยน่าดูไม่ฟังไม่ฟัง สำหรับ quest dungeon นะฮะก็น่าจะหมดแล้วแหละ
これはリサさん。
ของ dungeon ของ Amber นะฮะผม น่าจะหมดแล้วมันมีแค่นี้จริงๆ Amber มันจะสั้นเนาะคลิปนี้เนาะ นี่รับของรับของรับของจะ rank 6แล้วว่ะ quest Amber มีแค่นี้เองเหรออันนี้อะไรเถาวัลย์เหรอ เผามันไปเลยเอาไม่ได้ไม่ได้โอเคออก dungeon ครับหมดแล้วเหรอคือ dungeon มีแค่นี้เหรอน้อยจังน่าจะมีมากกว่านี้นะ คือแบบถ้าใส่มากกว่านี้น่าจะสนุกกว่านี้เยอะ โอ้ rank 6ว่ะ โอเค โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละตามจริง dungeon Amber โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด แชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับ KangoTV ด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ผม บ๊ายบายจ้า